สามโคกเรดิโอ
ความบ้าบอของวงการฮอลลีวูดอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อสร้างหนังเรื่องไหนที่ตอนออกฉายแล้วมันเกิดประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะในแง่คำวิจารณ์หรือรายได้ ทั้งทีมผู้สร้างหรือสตูดิโอเจ้าของสิทธิ์การสร้าง ก็มักจะสนใจเข้ามาหยิบเอาหนังไปสร้างต่อ เพื่อทำเงินทำกำไรเข้ากระเป๋าตัวเอง คนดูอย่างเราก็จะได้ดูหนังที่เราชอบต่อเนื่องกันไป เหมือนเป็นกับดักอย่างหนึ่งของสตูดิโอ ที่จะผูกมัดให้คนดูอย่างเราต้องตามดูไปจนกว่าจะจบจะตายกันไปข้างนึง วิธีการที่ง่ายที่สุดที่จะคิดสร้างสรรค์ออกมาได้ก็คือ การสร้างภาคต่อที่มีเนื้อเรื่องต่อจากภาคก่อนหน้า ไอ้นี้ใครๆก็เข้าใจได้ พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ มีการลองผิดลองถูกเรื่อยๆ ลูกเล่นการสร้างหนังภาคต่อมันก็มีมากขึ้น มากขึ้น จนตอนนี้เวลาได้ยินข่าวหนังภาคต่อต่างๆ เราก็จะเริ่มสับสนแล้วว่ามันคืออะไรกันแน่นะ เดี๋ยวก่อนสิ ใจเย็นก่อนสิ มัน อันนี้มันไม่ใช่ภาคต่อหรอ แล้วมันคือหนังแบบไหน มันคืออะไร ภาคก่อน ภาคก่อนคืออะไร มันคือต้นกำเนิดเหรอ แล้วภาคต่อของภาคก่อน โอ๊ย อ่ะ ใจเย็นก่อน เริ่มจะไม่ทันละ เดี๋ยวนะ รีเมค รีเมคอะไรอีก แล้วอันนี้ไม่ใช่รีเมค มันคือ reboot แล้ว reboot เกี่ยวอะไรกับรองเท้าบูทไหม โอ๊ย หัวจะระเบิดตายใน สาม สอง หนึ่ง เรารู้ว่าทุกคนน่าจะต้องเคยสับสนกับอะไรแบบนี้ วันนี้ Starlord โฟร์ เค กับรายการ The Spin-off รายการที่จะสปินคุณออกไปพบกับสิ่งละอันพันละน้อยที่คุณอาจมองข้ามไปในโลกภาพยนตร์ จะพาไปอธิบายความเหมือนและความแตกต่างของหนังภาคต่อในรูปแบบต่างๆให้ฟัง เริ่มจากหนังภาคต่อหรือ Sequel อันนี้เป็นพื้นฐานและเข้าใจง่ายที่สุด คือเรื่องราวจะเกิดขึ้นหลังจากภาคก่อนหน้า จะทิ้งช่วงไว้เท่าไหร่ก็ตามแต่ เช่นต่อเนื่องทันที หรือผ่านไปราวๆปีหนึ่ง หรือ เจ็ด ปี แต่ยังอยู่ในเส้นเวลาและจักรวาลเดียวกัน ตัวอย่างหนังภาคต่อก็เช่น Kingsman The Golden Circle หนังปี สองพันสิบเจ็ด เป็นภาคต่อของ Kingsman The Secret Service หนังปี สองพันสิบห้า โดยตรง John Wick Chapter ทู หนังปี สองพันสิบเจ็ด เป็นภาคต่อของ John Wick หนังปี สองพันสิบสี่ โดยตรง ข้อดีของหนังภาคต่อคือง่ายต่อการดู เรียงลำดับ และทำความเข้าใจ ข้อเสียคืออาจจะมีรายละเอียดบางอย่างที่ตกหล่นไป หรือไปขัดแย้งกันกับหนังภาคแรก หากทีมสร้างไม่ใส่ใจ หรือเกิดปัญหาในการสร้างหนังภาคต่อ เช่น ตัวละครมีการเปลี่ยนแปลงนักแสดง หรือหายไปจากภาคต่อโดยสิ้นเชิง หนังภาคก่อนหรือ Prequel คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนภาคก่อนหน้า จะก่อนหน้านานเท่าไรก็ได้ เช่น เกิดก่อนหน้าภาคก่อน เก้าสิบ ปี ฮอลลีวูดมักใช้ลูกเล่นหนังภาคก่อนในการเล่าเรื่องราวต้นกำเนิดของตัวละครต่างๆ หรือเหตุการณ์ต่างๆของหนังภาคก่อนหน้า และเป็นการแก้ปัญหาเมื่อไม่สามารถหาไอเดียที่จะเหมาะสมในการสร้างภาคต่อ จึงต้องย้อนกลับไปเล่าภาคต้นกำเนิด เพราะสามารถเอาองค์ประกอบเก่าๆ กลับมาเล่าซ้ำๆ หลอกแฟนหนังได้อย่างเนียนๆ ตัวอย่างหนังภาคก่อนก็เช่น Underworld ทรี Rise of the Lycans เกิดก่อน Underworld ภาคหนึ่งและภาคสอง Fantastic Beasts and Where to Find Them เกิดก่อน Harry Potter The Hobbit เกิดก่อน The Lord of the Rings Star Wars Episode วัน The Phantom Menace เกิดก่อน Star Wars A New Hope Prometheus เกิดก่อน Alien ข้อดีของหนังภาคก่อนคือ สามารถต่อยอดเรื่องราวไปได้ไกลมากขึ้น แก้ปัญหาไอเดียหนังภาคต่อตัน แถมมีโอกาสทำเงินให้สตูดิโอผู้สร้างเพิ่มขึ้น ข้อเสียคือ หากต้องการดูหนังแบบเรียงตามไทม์ไลน์ในเรื่อง จะรู้สึกไม่ต่อเนื่อง เพราะเทคโนโลยีการทำหนังพัฒนาขึ้นไปตามกาลเวลา เช่น Fantastic Beasts จะมี ซี จี สวยกว่า Harry Potter ภาคแรก เพราะสร้างทีหลัง สิบห้า ปี หนังภาคต่อของภาคก่อน Sequel of Prequel ทีนี้จะเริ่มซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้น ด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากภาคก่อนหน้าที่เกิดขึ้นก่อนหน้าของภาคก่อนหน้าอีกที อย่าเพิ่งงง ส่วนใหญ่เกิดจากกระแสตอบรับของภาคก่อนหน้าที่ดี ทำให้สตูดิโอตัดสินใจสร้างภาคต่อของภาคก่อนออกมา ตัวอย่างหนังภาคต่อของภาคก่อน The Hobbit The Desolation of Smaug เป็นภาคต่อของ The Hobbit An Unexpected Journey ที่เป็นภาคก่อนของ The Lord of the Rings The Fellowship of the Ring Fantastic Beasts The Crimes of Grindelwald ภาคต่อของ Fantastic Beasts and Where to Find Them ที่เกิดก่อนหนังชุด Harry Potter ทั้ง แปด ภาค Star Wars Episode ทู Attack of the Clones เป็นภาคต่อของ Star Wars Episode วัน The Phantom Menace ที่เกิดก่อน Star Wars A New Hope Alien Covenant เกิดขึ้นหลังจาก Prometheus ที่เกิดขึ้นก่อน Alien <laughs> ข้อดีของหนังภาคต่อของภาคก่อนคือ สามารถต่อยอดเรื่องราวไปได้ไกลมากขึ้น แก้ปัญหาไอเดียหนังภาคต่อตัน แถมมีโอกาสทำเงินให้สตูดิโอผู้สร้างเพิ่มขึ้น เหมือนพูดซ้ำไหม แต่มันก็ใช่อย่างนั้นแหละ ข้อเสียคือ คนดูจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำการบ้าน หาข้อมูลมาก่อนรับชม มิเช่นนั้นจะสับสน แล้วก็จะต้องเข้าไปตั้งกระทู้เป็นสิบสิบกระทู้ในพันทิปถามว่าต้องดูภาคไหนมาก่อนคะถึงจะดูรู้เรื่อง และทีมสร้างที่ไม่ใช่ทีมเดิมก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนรายละเอียดต่างๆไป เช่นความสัมพันธ์หรือตัวละคร จนเสียความต่อเนื่อง หรือผิดเพี้ยนไปจากภาคก่อนหน้าที่เคยได้สร้างไว้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า retroactive community หรือ retcon หนังภาคแยกหรือ spin-off คือการที่สตูดิโอผู้สร้างมีดำริอยากทำเงินเพิ่มเติมจากตัวละครที่น่าสนใจจากแฟรนไชส์หนังหนึ่งๆเลยเอาตัวละครนี้มาขยายเรื่องราวต่อไปเป็นหนังเดี่ยวของตัวเอง มักจะใช้กับหนังที่มีตัวละครเด่นๆหลายคนหรือเป็นทีม โดยที่หนังภาคแยกมักจะอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันกับหนังภาคหลักที่กำลังดำเนินเรื่องอยู่ แต่จะเกิดขึ้นช่วงไหนก็ได้ ก่อนหรือหลังก็ได้ จะเชื่อมโยงกับภาคหลักหรือไม่เชื่อมโยงก็ได้ เพราะไม่เกี่ยวข้องกับหนังภาคหลักอยู่แล้ว นอกจากอิงองค์ประกอบบางอย่างมา ตัวอย่างหนังภาคแยก เช่น Deadpool หนังปี สองพันสิบหก แยกมาจากแฟรนไชส์ X-Men The Wolverine หนังปี สองพันสิบสาม แยกมาจากแฟรนไชส์ X-Men Scorpion King หนังปี สองพันสอง แยกมาจากแฟรนไชส์ Mummy Elektra สองพันห้า แยกมาจาก Daredevil หนังปี สองพันสาม Hobbs and Shaw หนังปี สองพันสิบเก้า แยกมาจากแฟรนไชส์ Fast and Furious ข้อดีของหนังภาคแยกคือ ตอบสนองแฟนหนังที่อยากเห็นตัวละครที่ตัวเองชอบ ให้ไปมีเรื่องราวใหม่ๆ การผจญภัยใหม่ๆ ข้อเสียคือหาเรื่องทำเงินให้สตูดิโออย่างหน้าด้านๆ และหนังภาคแยกมักจะมีโทนที่หลุดโลกออกไปจากภาคหลักจนแทบจะไม่เกิดความต่อเนื่อง หากจำเป็นต้องดูต่อกันกับภาคหลัก และผู้ชมก็จะต้องทำการบ้านมากขึ้น หนังรีเมคคือการเสี่ยงตายของสตูดิโอผู้สร้างในการยกเครื่องหนังใหม่เพื่อหวังทำเงินอีกรอบ และหาโอกาสในการปลุกชีพแฟรนไชส์หนังที่ตายไปแล้วให้กลับมามีชีวิตใหม่ หรือจะแป๊กลงหลุมกลับไปอย่างเดิม หรือเป็นการแสดงแสนยานุภาพของเทคนิคการถ่ายทำและการตีความที่ทันสมัยมากขึ้นจากหนังเวอร์ชั่นดั้งเดิมเมื่อหลายสิบปีก่อน มักจะใช้คำว่ารีเมคกับหนังภาคเดียวที่ไม่มีภาคต่อ หรือมีภาคต่อแต่ภาคต่อไม่ดัง ส่วนใหญ่จะอ้างอิงเค้าโครงตัวละครและเส้นเรื่องจากหนังต้นฉบับมา อาจจะมีบางส่วนที่เป็นการคิดใหม่ทำใหม่ไปเลย ตัวอย่างหนังรีเมค เช่น King Kong เวอร์ชัน สองพันสาม รีเมคมาจาก King Kong เวอร์ชัน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า Ben Hur เวอร์ชัน สองพันสิบหก รีเมคจาก Ben Hur เวอร์ชัน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม Planet of the Apes เวอร์ชัน สองพันหนึ่ง รีเมคจาก Planet of the Apes เวอร์ชัน หนึ่งพั เก้าร้อยหกสิบเก้า ข้อดีของหนังรีเมคคือได้ปลุกหนังเก่าให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยเทคนิคพิเศษต่างๆ ที่สมัยก่อนไม่สามารถทำได้ และยังได้เล่าเรื่องในส่วนที่อยากเล่าเพิ่มเติมจากต้นฉบับได้อีกด้วย ข้อเสียคือไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะถูกเอาไปเปรียบเทียบกับหนังต้นฉบับได้เลย เพราะหากต้นฉบับทำออกมาได้ดีกว่าฉบับรีเมค ก็มักจะถูกรุมด่าและแจกมะเขือเน่ารัวรัว หนัง Live Action คำนี้กำลังมาแรง มักได้ยินควบคู่กับคำว่า รีเมค มันคือการสร้างหนังคนแสดง โดยอ้างอิงและดัดแปลง เค้าโครง ตัวละคร เนื้อเรื่อง มาจากการ์ตูน เกมคอมพิวเตอร์ หนังสือภาพ หรือหนังสือนิยาย แต่มักนิยมใช้เรียกหนังคนแสดงที่ดัดแปลงมาจากพวกการ์ตูนมากกว่า เพราะมันเห็นภาพว่ามีชีวิตขึ้นมาจริงๆมากกว่า ซึ่งการดัดแปลงนี้อาจจะอิงเค้าโครงเดิมมาทั้งหมด หรือดัดแปลงไปจนแตกต่างจากบทดั้งเดิมก็มี ตัวอย่างหนัง Live Action Ghost in the Shell หนังปี สองพันสิบเจ็ด ดัดแปลงจากการ์ตูน Ghost in the Shell หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า Death Note หนังปี สองพันหก ดัดแปลงจากหนังสือการ์ตูนชุด Death Note Assassin's Creed ปี สองพันสิบหก ดัดแปลงจากเกมชุด Assassin's Creed ข้อดีของหนัง Live Action คือเพิ่มฐานคนดูที่ไม่เคยดูหรือไม่เคยรู้จักการ์ตูนหรือเกมมาก่อน ให้เข้าไปเป็นแฟนคลับของการ์ตูนหรือเกมเรื่องนั้น ข้อเสียคือมักถูกแฟนๆเอาไปเปรียบเทียบกับผลงานต้นฉบับ และอาจจะถูกวิจารณ์ว่าไม่เคารพต้นฉบับพอ หากมีการปรับเปลี่ยนบทหรือตัวละครที่แตกต่างไปจากภาพจำเหล่านั้น หนัง รีบูต ก็กำลังเป็นกระแสในฮอลลีวูดและสตูดิโอใหญ่ๆทั้งหลาย ในความพยายามครั้งต่อไปที่จะทำเงินจากหนังเก่าที่มีเค้าโครงที่น่าสนใจ แต่ไอเดียหมดอายุไปแล้ว หรือไม่ก็พยายามสร้างหนังให้ได้ เพราะสัญญาบอกว่าถ้าไม่สร้างภายใน ห้า ปีจะยึดสิทธิ์ในการสร้างหนังคืน แต่ทีมงานและนักแสดงจากหนังภาคก่อนไม่กลับมาแล้ว คุ้นๆไหม เออนะ โดยที่หนังรีบูตมักจะใช้ทีมงานใหม่ นักแสดงใหม่ เค้าโครงเรื่องและตัวละครที่อ้างอิงเพียงบางส่วนมาจากเวอร์ชันดั้งเดิม เริ่มเส้นเรื่องใหม่และเนื้อเรื่องใหม่ที่จะไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับหนังเวอร์ชันเก่าแบบไม่เลย ลืมเวอร์ชันเก่าไปได้เลย และการสร้างภาคต่อที่ตามมาก็จะอิงจากไทม์ไลน์ใหม่นี้เช่นกัน ตัวอย่างหนังรีบูตเช่น Rise of the Planet of the Apes หนังปี สองพันสิบเอ็ด เป็นการรีบูตแฟรนไชส์ Planet of the Apes Fantastic Four หนังปี สองพันสิบห้า เป็นการรีบูตแฟรนไชส์ Fantastic Four The Amazing Spider-Man หนังปี สองพันสิบสอง เป็นการรีบูตแฟรนไชส์ Spider-Man ข้อดีของหนังรีบูตคือ รักษาสิทธิ์ในการสร้างหนังของบางสตูดิโอ และได้เล่าเรื่องใหม่ในจุดที่อยากเล่า แก้ปัญหาไอเดียตันจากหนังภาคก่อนหน้าได้ สามารถเริ่มต้นจากทีมงานและนักแสดงชุดใหม่ได้ โดยไม่ต้องแคร์เรื่องความต่อเนื่องจากภาคก่อน ข้อเสียคือ ผู้ชมจะขาดแรงบันดาลใจในการอยากกลับไปดูภาคก่อนหน้าทันที เพราะการรีบูตมันคือการบอกไกลๆว่าหนังภาคก่อนหน้ามันไม่ดี หรือดีแต่อาจจะไม่เข้ากับบริบทของปัจจุบัน ผู้ชมจึงจำเป็นต้องทิ้งหนังภาคเก่าไป เพราะจะได้โฟกัสกับไทม์ไลน์หนังที่รีบูตแล้ว และผู้ชมที่ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อน ก็อาจจะต้องสับสนกับความต่อเนื่องกันของเนื้อเรื่องอีก ต้องเสียเวลาเข้าไปตั้งกระทู้ในพันทิปถามอีก หนังรีบูตกึ่งภาคต่อ หรือ Soft Reboot ข้อเสียของหนังรีบูตที่ได้กล่าวไปแล้ว สตูดิโออาจจะรู้สึกเสียดายหนังภาคแรกของแฟรนไชส์ที่ทำไว้ดีจริงๆ หากรีบูตทั้งหมดก็จะต้องทิ้งหนังภาคแรกไปด้วย เลยตัดสินใจใช้ลูกเล่นนี้เพื่อตรึงคนดูให้ตามเรื่องราวไปสู่ไทม์ไลน์ใหม่ แต่ก็ยังสามารถอ้างอิงไทม์ไลน์เก่าได้ ถ้ามีเวลาไปตามหาดู โดยมักจะวางตัวเป็นหนังภาคต่อโดยตรงของภาคแรกหรือภาคที่สอง แต่เริ่มต้นเส้นเรื่องใหม่ที่จะไปหักล้างกับภาคต่อๆมาของภาคแรก จนถึงก่อนภาคนี้ออกไปจนหมด ทำให้คนดูสับสนที่สุด เพราะจะวางตัวเป็นภาคต่อก็ได้ จะวางตัวเป็นรีบูตก็ได้ ซึ่งฮอลลีวูดมักใช้ลูกเล่นการย้อนเวลากลับไปแก้ไขเรื่องราวความขัดแย้งในอดีต ส่งผลให้อนาคตเปลี่ยน ไทม์ไลน์เปลี่ยน เอามาใช้กับการ soft reboot ตัวอย่างหนังรีบูตกึ่งภาคต่อ X-Men Days of Future Past รังสิต หนังปี สองพันสิบสี่ เป็นทั้งภาคต่อของ X-Men The Last Stand หนังปี สองพันหก และภาคต่อของหนังรีบูตอย่าง X-Men First Class หนังปี สองพันสิบเอ็ด และรีบูตจักรวาล X-Men ใหม่ เพื่อปูทางให้ภาคต่ออย่าง X-Men Apocalypse หนังปี สองพันสิบหก Terminator Genisys หนังปี สองพันสิบห้า เป็นภาคต่อของ Terminator Salvation หนังปี สองพันเก้า ที่สุดท้ายก็ย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ของภาคหนึ่ง เพื่อสร้างไทม์ไลน์ใหม่ แต่ไม่สำเร็จ Terminator Dark Fate หนังปี สองพันสิบเก้า เป็นภาคต่อของ Terminator ทู Judgment Day หนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ โดยที่เริ่มเรื่องราวใหม่ที่จะไม่เกี่ยวข้องกับภาค สาม สี่ ห้า เลย Halloween หนังปี สองพันสิบแปด เป็นหนังลำดับที่ สิบเอ็ด ของแฟรนไชส์ Halloween แต่วางตัวเป็นภาคต่อโดยตรงของ Halloween หนังปี หนึ่งพันเก้ ร้อยเจ็ดสิบแปด โดยตัดเนื้อเรื่องในภาคก่อนหน้าออกไปจากไทม์ไลน์โดยสิ้นเชิง ข้อดีของหนัง reboot กึ่งภาคต่อก็คือ สตูดิโอได้ reboot หนังตัวเองโดยที่ไม่ต้องทิ้งหนังภาคเก่าไป นั่นคือสามารถเริ่มต้นไทม์ไลน์ใหม่ แต่ยังอ้างอิงไทม์ไลน์เก่าได้ ตัวละครที่เคยตายก็กลับมาไม่ตาย หนังเก่าก็ยังขายได้ เพราะเอามาอ้างอิงได้ สักนิดหนึ่งก็ยังดี แต่ข้อเสียคือผู้ชมก็จะต้องทำการบ้านเพิ่มขึ้น เข้าใจความต่อเนื่องได้ยากขึ้น ตั้งกระทู้พันทิปเพิ่มขึ้นร้อยกระทู้ตั้งแต่วันแรกที่หนังเข้าฉาย และอาจมีการเปรียบเทียบเส้นเรื่องเวอร์ชันดั้งเดิมกับเวอร์ชัน reboot นี้ด้วย จักรวาลหนังหรือ Cinematic Universe ถ้าคิดว่าหนังภาคต่อในรูปแบบอื่นๆ ยังไม่สร้างความงงให้กับผู้ชมอย่างเรามากพอ ขอแนะนำให้รู้จักกับจักรวาลหนัง มันคือการเอาทุกเงื่อนไขที่ได้กล่าวไปข้างต้นมารวมกันหมดเลย ทุกลูกเล่นที่จะสรรหาได้ เอามารวมเป็นหนึ่งจักรวาลใหญ่ที่เนื้อเรื่องของหนังทุกเรื่องทุกภาคจะเชื่อมต่อกันหมด ผ่าน setting ของเรื่องก็ดี ผ่านตัวละครบางตัวก็ดี มันคือไอเดียที่ทะเยอทะยานที่สุดในโลกภาพยนตร์เลยก็ว่าได้ ที่หนังหลายๆเรื่องจะดำเนินเรื่องราวในตัวของมันไปพร้อมๆกัน เปรียบเหมือนกับเส้นขนานที่ไม่ได้บรรจบกัน แต่เลียบเคียงกันไป แต่ก็มีโอกาสที่อาจจะวกมาตัดกันได้ ก่อนจะออกไปขนานกันอีกครั้ง นั่นคือในหนึ่งจักรวาลหนังจะมีทั้งหนังภาคต่อ ภาคก่อน ภาคต่อของภาคก่อน ภาคแยก spin-off คือมีทุกอย่างเท่าที่ยังมีความเชื่อมโยงกันอยู่ สตูดิโอที่เป็นผู้สร้างมักจะเป็นสตูดิโอที่มีขนาดใหญ่มาก และมีงบมากพอที่จะวางแผนต่างๆ รวมไปถึงจัดหาบุคลากรที่มาสร้างจักรวาลให้มันเติบโตไปได้ ทำให้หากจะต้องอธิบายจักรวาลหนังนั้น คงต้องใช้เวลานานพอควรเลยล่ะ และการที่หนังทยอยออกมาเรื่อยๆ แต่เล่าเรื่องไม่ต่อเนื่องกัน ข้ามช่วงกันไปกันมานั้น มันก็จะก่อให้เกิดคำถามที่ว่าควรดูหนังตามไทม์ไลน์ของหนัง หรือดูตามปีที่หนังออกฉาย จากการสังเกตจักรวาลหนังต่างๆที่มีอยู่ณขณะนี้ การดูเรียงตามลำดับปีที่หนังฉายน่าจะ work กว่า ตัวอย่างจักรวาลหนัง Marvel Cinematic Universe จักรวาลหนังคนแสดงของสตูดิโอ Marvel ที่รวมไปถึงซีรีส์คนแสดงที่ on air ใน Netflix และ Disney Plus ด้วย The Conjuring จักรวาลคนปราบผีของ Warner การออกฉายของหนังแต่ละเรื่องค่อนข้างเป็นเส้นตรง แต่มีการออกฉายภาคแยกที่เล่าเรื่องราวย้อนกลับไปกลับมาเรื่อยๆ แต่ถ้ารับชมเรียงตามลำดับปีที่ออกฉาย ก็ไม่ได้ทำให้สับสนเท่าไหร่ เพราะหนังแต่ละเรื่องค่อนข้างที่จะจบในตัวอยู่แล้ว ข้อดีของจักรวาลหนังคือ แฟนหนังน้ำแตก ข้อเสียคือ เป็นกับดักภาระผูกพันอย่างหนึ่งที่แฟนหนังต้องตามไปดูให้ครบอย่างเลี่ยงไม่ได้ เพราะถ้าไม่ดูมันอาจจะเกิดคำถามที่ว่า เอ๊ะ พวกมึงเป็นใครวะ มาจากไหน เราพลาดหนังเรื่องไหนไปหรือเปล่า การที่เราอยากข้ามหนังในจักรวาลจึงอาจไม่ส่งผลดีเท่าไหร่ อีกข้อคือ การที่มีบุคลากรมากหน้าหลายตาผ่านเข้ามาในโปรเจกต์นี้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะคงรายละเอียดต่างๆให้ยังตรงกันและสมเหตุสมผล หนังบางเรื่องในจักรวาลเดียวกันยังทำเนื้อเรื่องออกมาขัดแย้งกันเองบ้างก็มี มันเลยเป็นโจทย์ยากข้อหนึ่งของสตูดิโอที่จะต้องไปคิดแก้ปัญหา ทั้งหมดที่กล่าวไปคือลูกเล่นของฮอลลีวูดที่จะทำหนังเพื่อมากินเงินเรา โดยการสร้างเส้นเวลาขึ้นมาเองแบบงงๆ นึกอยากจะแก้ตรงไหน เริ่มใหม่ตรงไหน ก็ทำตามใจ จึงเป็นหน้าที่ของคนดูอย่างเราที่จะต้องตามให้ทัน เพื่อที่จะได้ดูหนังพวกนี้รู้เรื่อง ไม่ต้องเกาหัวแล้วแบกก้นไปตั้งกระทู้ถามผู้คนถึงพันทิปเป็นร้อยกระทู้พันกระทู้ว่า ถ้าไม่ดูภาคก่อนมาจะดูภาคนี้รู้เรื่องไหมคะ ก็ Google เอาสิคะลูก ติดตามรายการ The Spin-off ได้ทางแอปพลิเคชัน Podcast ชั้นนำที่รองรับระบบ อาร์ เอส เอส Feed พบกันวันพฤหัสบดีเว้นวันพฤหัสบดี พูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้ที่ Twitter แอท สตาร์ลอร์ด โฟร์ เค แอท เดอะ โอเพนนิ่งแคส สำหรับวันนี้สวัสดีครับ